ใเข้ามาว่าจ้อยกูกูปาเจ้าขายน้ำกบทานไหนไไบ่นบนตังใหมากื้อห้นี่ยขายน้ำกรบองท่นดีเฮงมันขนาดเน,นาะแบนามากูกามัน่ามาหลายอยงบ่เมียคุเบิ่งนคลิปบ่กูหูกันบิมาเลยสองตัวสอตัวมาเนี่นลยลกันเอาท็ดร,รวมหนึ่งเกงหนอไม้หนึ่งแล้วก็ไส้ย,ย่างหนึ่งไก<ง>่ไมุน <อ>หน<า>ึงงง่ตัวร้อยหกเก้าเก่งเฮ็ดรวมรวมน้องมย์เห็นเว็บเว็บเล็กตางเรื่อปะ,อาะมาี่น้องมาเอาได้เลยโอเ,เ,อเงใจได้หมจำปลาเส่มนมัน แส <elim> ่บงเก่งคิดร่วมลองเบิ้งแี่้องแซนั่นนั่นมันไมู่กงามยู่เส้ิ้งืกะหอ่ามเนื้อไสิงหลิงเนาะนมห้งติงใช่ด้อซอนม ที่โต้ี่น้องเอ้ยโอ้ย <c oughs> มาเปิดคลิปมาไม่ได้ก็มืดคำาตวจะคลิปที่แล้วเนาะทางพี่เอ้ยเพิ่นเอ่อเอาประพมมหาให้บ่เตียงเอาเมื่อก่อนไว้ไปแจกคนมันมันเป็นที่หาเดินหน้าว่าสัตว์เพิ่นสิมเมื่อไปนี่ไปแจกนำเนาะนะจะได้กระอบคุณขอบคุณ,อคณเอ้ยเพิ่นน,นอะไรเนาะก็รณ่ต้องขอ อากาบสบายดีและสวัสดีพ่อแมนะ่พี่น้องบัสสุกุทุกคนเนาะที่พี่น้องเลยที่ตาบับชมบัดมือมันนี่ก็ได้พี่น้องเลยเอฟซีทางในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเดอนะ้อเนาะเราอยู่คอนแก่นมือหนึ่งเต็มๆพาน้องมู่ไปหามอออกมาเลี่ยวบืนพาน้องชิงไสไปต่อพี่น้องเลยเหมือนนี่ทางพี่เอลยเพิ่นมาคอนสิคับสุริน เออ่เพิ <conclusions> <S Why han> ่นกันซีไปเด็กไปเลี้ยงเข่าเบ่เตียงเบาสันเนาะกับน้องๆเพิ่นบาเตียงกับซีไปเออ่กินข้าวนเมื่อยเพิ่นก่อนแล้วก็บตังซีอ่าส่งเอื้อยเพิ่นเมื่อไปซีคนน้องมีกับเบาเตียงแล้วกับน้องมูเพิ่นน้องไอ้น้องจริงไสกับเม่เพิ่นบอกไปเพราะว่าเพิ่นยากเนาะยากมันเล็กน้อยมันบาอยู่แ้วไปเพิ่นก็เมื่อยไะเพิ่นอ้ก็เลยนั่นแหละก็ได้ถามเอื้อยเพิ่นจะกินย่างเบาสั่นเพิ่นน้องเอ้ ใหญ่เพิ่มาบบอยังก็ได้แบบบ้านบ้านอีสานบ้านเฮานี่ก็ได้ว่าซั่นพี่น้องนองี่เนาะบ่เตียงก็เลยจัดแกงเห็ดให้เพื่อนใ้ม่จ้าคิอยู่เด้๋บ่ายายกแกงเห็ดเอาสิไปตลาดต้นตาลพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ายายเพิ่นสิมาเดีอบ่บอตะบ่หมาก็ับแปวแร่พี่น้องนี่เนาะสิพา,า,มา,มากกพี่อเ,เอ้ยเพินเนเพนเ่นไปกินคักๆว่าซั่นพี่น้องเ,เอ้ย ไปรถกระตี้ติดไฟแดงตอนนี้ก็ได้เอื้อยเพิ่งกำลังตามมาอยู่ทักท่นบานหนึอบ่บบนอ่าเตองอเไหนรถก, <c oughs> กระตี้ติดตอนแรงเรงตอนประมาณหาโมงเร่งหาโมงครึ่งตอนนี้เ <c oughs> กือบจะหันหกโมงแนละ้วแหละเนาะโอ้ไปกินแกงเห็ดสดห่อนๆคักๆก่อนไปไหนเลยอืมไม่ได้กิกกกนแต่เฮงล่ะกินหอดแกงเห็ดใหญ่แล้วอยู่อ่า เฮ้ยเหนยจอดรถจอดลาเลยพูดพูดเร็วมาจุดเหมยมึงุ้งจอดรถตุ๊บิกบีจอดอยู่ตรงหน้าถึงแหละไปคือชิมี่อยู่มั้งมาหอดพีเลย Oh. ออโอ้ยไปนอนเลยพดโพพูดโพเดียวเอ้วนี้ก็ได้อาตอ่อไปนอนเลยโอเคไปมาดูน้องมิโอ้ยพูดโพ แกอยากกินแกงเค็ดเนีย้อนได้ที่เราเลยครับไปเนี่ยกู้งจอดเส้นทันอีกสวัสดีอีกรอบได้ครับด้วยเนอะโม่เด้ยจัดไว้เนี่ยสักแปลงหนึ่งขายประกาศขายอยู่ฮะวงจรรถยากกระโดดพี่น้องเอวเนี่ยกูเส้นทันอีกพูดพูตลาดได้ที่กระไาย อ่าปกร้อยกันส no uh. ิเด้อเพิ่นแกนไว้แ bu? ม่นอยู่ตรงไหตรงนานำมื้อนี้ก็ได้เบิดพี่น้องเอ้ยเคยเคยมามอยู่เ้ยต้นบ่เคยมาเือบ่โอ้เอาพี่น้องอนนรอบที่3อ๋อสิพาเอ้ยเพิ่นแบบมาบ้านๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยอมักอยู่เว้ยบ้านๆเนาะมาอ๋อ เบื่อเลยฝรุงพลังแล้วบ่เออแบบบ้านานอกๆเท่านี้แหละก็่น้อยแกงเฮ็ดพวกนี่แหละน้ำตกน้ำยังน้ำตําเติมนี่แหละยับไปนี่แหละเพอคอคนเสิร์ตบอลโอ้โหร้านจอดรถดิซื่อก้าวตะพี่น้องกว้งหญ่ไสซาน แมนแต่ว่าไปเป็นไปได้ยากอยู่ที่น้องปขี่ต้องสิ่เพ่งหมดรอเ่าแถวนี้อนเพื่อนเขาเพื่อนเขาคารโด้้โอจะไล่กันมาหามออหละอือ เพื่อนกันเพื่อนกันอ๋อผลไม้อะไรปะโอ้หเล,เลมาเด้อม,มาเด้อข้ามาเด้อม,มาเด้ออ่าพาพานี่โม พี่นี่ทักกรรมเข้าอีกบ่นมีแล้วพี่น้องเลยจะอ๋อจะต่ว่าเข้าสิหาเลียวอันห่านประรมเข้าห่านแกงเฮ็ดเข้าเออพี่พี่พี่เมีอูกบ่๋น เมนบอลงไล้มันลายช่อยใช่ป่ะเม่นบอกี่จีเมนพี่เด้อพี่เม่นบ่โอ้เขียบเลยเต็ดใจเขาบ่ว่าช่อยอากอากูฮะเขายังไม่มาใช่ไหมครับ โอ,อรมาดึกยังไงเนาะโอ้มันก็หิวนี่แล้วกิน <c oughs> ยังลไรห้าบาทน,นี่ยเก่งเฮ็ดได้ยังบูมา่าราบังกันบ้างเลยรากันกันได้ปะเะยันหิวเราก็กินถ่าเนี่กินถ่านละ้วมันนี่เอ้ยยัง,ยง,งังเอ้ย มนหลายเด้อมูอย่างเงี้ยขถมันไกลบ่แถวมันไกลฮะบ่บ่เซ็บเลยกอ่ะคนคนมาเดียวกันเนียนอยู่โอ้ยเอายังแหละกินยั้งละห้าบาทนี่ท้ บอกะกะกินก,ก,ก้อนกระได้บอเป็นยัง,ง่อพระวเยนแ่า,เ,าเอ้ยเอ้ยเผาลเมันเดึกดกกนเดินกินะีตัวรอเบิรงกอนบ่ไปไปรอเบิ่งกอนก็ไดนี่ตเนี้เห็นูปืออมเห้อเป็นเตเเป็นเตเส่เเสแต่นัวขนาดอ่ายมปลาดุกฟูบะ บะจี่ัวชีฟ้า,าเอยแล้วมากินแกงเฮ็ดกระคักสักบาทมาซาการะโหร่อย่า่ขึ้นกระไดโอ้ีน้องเลยกกินยังเด้อบาทนี่กับบ้านเท่าอยู่ได้นี่กับเนาะน้ำตกหมูคอหมูยา่าง ป็นเฮ็ดกินปลาบ่ปลาเผาป่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเ้ยังนอี่เนี้ยโม่กินยังโม่เออ,อหาเอาก็ได้เพราะว่ามันเอาละมามานาั่งกินก็ได้บ่เป็นยังอ่าไปซื้อเลยมานนั่งกินก็ได้

ิ่งุ้มจ่อฮะเล่นเป่าอ๋อร่องเบืองบ้เนาะเกงเนาะไหโอเคลองเบิงก็ได้ลองเบิองก็ได้มานั่งนี่ก็ได้นี่เอาปลาเผาน้อไมมเพิ่นมากิน อัน<จ> <aperture. S 1> นี้ก็ได้สวัสด <oh> <ina os> ีครับผมเซ็บเืเก้าอยู่บปาเจ้ากบ่ดเบระไดมากซื้อหายบหาด้ำกับบท่นดีเฮงมันขนาดเนาะผ่านมาลูกก้าจงมาได้มาหลายังบเี่นเบนี่ชิปบอร์หกันบีมาเท่าสองตัวสตัวม่าเดยกันเอาจัดมาจัดมาไดๆครับมีนั่งเสนี่นะนี่ใกล้ๆนี่นน้ำมันนี่แหละจะจะ มามานั่งนั่งนั่งเอเก่งเห็ดก่อนสร้างเก่งเห็ก่อนเนาะมาไปสร้งเก่งเห็ดก่อนวันดีครับแเก่งเห็ดนี่สั่งสั่งนี้นีใช่ไหมเก่งได้เกงเห็ดรวมเกงเก่งเห็ดรวมหนึ่งแล้วก็เก่งหน่อไม้หนึ่งครับตรงนู้นสนาทีมาเใส่ย่างใส่ยางหนึ่งเอ้ยเขียนให้ได้ปะ ยินมาห้องเขียนภาษาไทยแกงเห็ดรวมแกงหน่อไม้หนึ่งครับแกงเห็ดรวมหนึ่งแกงหน่อไม้หนึ่งแล้วก็ไส้ย่างหนึ่งน้องโง่กินยังไงเจ้บ้านบผมเปนก่องวาวอปราีไก่ย่างด้วยนะครับเสเป็ไ้ามีหมดเยเอาซอปอปเธอ ้ยสร้างรถไเลยลงเมฆเอ้าลุงเมฆให้ยเลือกยางหนึงมโนนึงเก็บยาอาละอันนี้บ่ยำอนี้บ่สกยำเมอน้หนึ่งน้ปลาี่ตัวน้ำน้ำน้ำปลา โอเคอันออนี้เสร็จเรียบร้อยเอาข้าวเหนียวเนาะมีมีมข้าวเหนียวใช่ไหมครับแบบเอากห้ากระติบก็ได้ห้ากระติบ <im ple at> เป็นกระติบแบบนั้นใช่ไหม <im ple at> เอาห้าถุงก่อนก็ได้อเอาห้าถุง เออเอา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 ถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นเอาเอาข้าสวยเอาเอาข้าวสวยบดเลยก็ได้แล้วก็สวยสี่สี่สี่สจานเามีเขาเียเขาเมียนนี้ว่าข้าสวยขายเาจ้าเนาะโอเคเขาบดเป็นห้าร้อ ơi, oh, bữa đi ăn, lóc bưng hàn mày, P’nong ơi, bò hàn, dai hao nhân bơm à, nó, hàn cầu phơi chín, ơi, nó, ơi, cái mún, ôi, ăn kim bướm cái 169, 89, เอาแบบนี้ไ oh, <okay. S 1> ลยค่ะโอเคควันนี้ว่าเป็นเทนเบอค่ะเขาเนี่ยไปฝากประตูครับนอนมีสินค้าเอาแบบนี้ก็ได้เนอะเอรเนาะแบบนี้แล้วก็เอาสมบัติวัตถุทีหนึ่งแล้วก็เอาข้อกุญแจที่แบบนั้นก็ได้เนาะาว,ว่าถ้าเราแกงไปเพื่อนนี่ถ่วยกินยอย่าบกงก็หรือว่าสร้างเอาเป็นเป็นพัดกระเพราก็ได้พัด หรือว่าเข่าพักเป็นกองเป็นกอง,น,กองนะน้เดียเ๋ยวใปดทั้งหมดเลยนะครับใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะสั่งก็ได้เดี๋ยวจะสั่งกลับบ้านอีกรอบนะึงไปต่ง้องเดียวนะจเออเี่เปไปซื้อหมดยซืไหน้แกันน้บ่เดี๋ยวผมไปซื้อก็ได้อ่ Uh, ว่าหนาวๆผมมานั่งอยู่ตากลมแต่เคยบันะฮะมานั่านางพี่บอกให้มันวิดรลมจังหน่อยเนาะนับขอกมาในาพี่ก็ได้ได้ไหมตากลมพอดไหมเออโอเคมาโอเคโอเค

เออไนอนเลยเอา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 เออน้องมูเบิงเลิกยามันเนีกินได่นกินบะไ้เนาะนันคืเาสั่งมาเขียวไรสิมีแต่ได้อะไรเ่านแขนน้องมูกินยังได้เนี่ยหวะปลากินดีได้ย่ มันมนี่หนาด้นะแบบเอาเป็นต้มจืดปอาหารอาหารตามสั่งนี่ข้าวผัดบ่ต้มจืดบ่ะได้ผมได้ฟังผู้โม่แปล่าเขาไม่อีอกเลยไม่ป่าอีเข้ายกในจานไมมมันบราณโบรแล้วเะนี่ไปเบื่นี่รลาดลาดไปไล นั่งล่อกันจักหน่อยเนาะมาอ,อ,อันนี้เก่งหน่อไม้เก่งเห็ดเห็นป่ต่างเนาะ <c oughs> โอเคมามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเก่งหน่อไม้กับเก่งเห็ดว่าต่างหลายต่างหลายต่างกับยายหลายเลย,ลย,เลยี่น้องเลย Là <laughs> um, ok à à da uh, à của là tân. vui, đâu tăng thêm may may สวยเลยอาจารย์เข่าก็ได้ว่าตัวน,นี้ดีกว่ามากมั้มันเป็นยังมันคือจ่างเลเลตรวจในมะหงเอาคนหมบอบ่โอ้ส <c oughs> ิมลองเบิ้งก็ได้สิมลองเบิ้งก่นอนเป็น,นปนยัง,เอ,ง,งเอาบวงใส่เลยเฮ้ยพูดเอาบวงก่อนจะคของก็หิวกันเนาะ จ่าจ้าแม่แม่เอาี่นออเอามาหลายพูดเอะะเอาย่ามันมี่เลือ่า ม่ซิมมันก็ได้สักบ,บาทเด้วอว้าวเลยนะน,น,นี่แรงอันนี้แรงเฮ็ดรวงลวงต้องมีเห็นเว็แบเบว็แบบเลขกันต่างเรื่องปะมาพี่น้องมาเอาได้เลยพวกเก่งใจได้ไดเอาอเลยอือล้านป่ากปะล่ะ กคือจะเม็ดดวยน่องแกงมันไหนนนไมบบหมันหนักไม่จับบกคนเนาะแม่มันบกหนักไม่จับเม็ดกัได้ดอบมันบกเป๊นนะานาหั่นหั่นไม่ป้าแล้วราเป๊ะผักจัหนัก ย้ำลาเส้นม,มัม้งม,มาลงมือมาลงมือว่างกันนิงหน่อยไปอืมมามามาลงมือจ้าลงมือจุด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 ,จด ยปลาเผาเผากินนะเดี๋ยวมันเย็นบ่แซกมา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 แล้วพี่นอ้องเลยอืมบ้จ้กบาทจ้ะร้อยแปดสิบเอาขอ้าวดำไหมพูมแน่นะึง ข้าวข้าวไมวข้า้ดดเลนองนี่ยหมอาสอก็ได้รพอดีไหมพอดีพอดีไม่ต้องทอนเลยเนาะโอเคครับเอาใส่จานเดียวก็ได้ไม่ไม่ไข้าอะไเนี่ยเป็นข้าวกล้องข้วไรเบรียไลเบรีไม่มีวะเนี่อ๋อในแกนเอาใส่ใส่รวมกันจานเดียวได้ก็ได้ เดี๋ยวผมไปแปงเอาวันนี้มาจัองอสองซัมเมอร์นี่เลยยันึงนะเป็นเลยอันนี้ใส่ถุงพกพามาใ้นาดเอาจีซื้อได้บเลยอะน้องม่อืมปก้าปลายปลายแซ่บ<ๆ> Wow, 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 wow. Ma leo, ma leo, ma leo. ลองเออกไปมูเออนี่ของแซบของนวนี่นี่นีลองเบิรงนรถนี่จะวดรถเอ้ยคืออยู่บ่นมเบแมนลองเบิงครับผมเร่แกะไปด้เข่าเข่าเข้านี่เข้าล้องมเาบ่พอแะ้ว ทุกพ่อไว้เถอะันได้ผลอ่างเงีพอแล้วฮเขาเขาอยู่นานานาฮันเพื่อนเดี๋ยวชกับบ้านาไร้เลยมาพี่น้องเลยบบแล้วบบทัวคือเก่าไปไปสร้างอยู่้านใหญ่ใหญ่เก่าเกาพี่น้องเลยเนาะอ่าแซบ่บอีมีนี่แกงเห็ดเพาะเอ้ยนี่แกงหิดร่วมลองเบิ้ง พี่น้องครับแซ่บงานนั้นมันไม่ผูกง่ามหรือวะแเออแต่ผูกผอมน่ามมันใส่ติ่งลิงเหรอเดีย๋ยวเตรมมันก่อนกินได้ปะน,น้องโม อครับมาไหมด้วยต่อไปพี่น้องอิ่มเรียบร้อยบานี้พุนไปห้องพูมิงเรียบร้อยไปอ่าอิ่มแล้วอิ่มแล้วบาน้ไม่ด้ื้ยช่องเมื่อเลยเนาะ มันดึกแล้ไปไปชงเลื่อยเันก่อนเอากระดาษเช็ดูนะพี่น้องเลยไปชงเลื่อยเอเาไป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 ชงเลื่อยมันก่อนโอ้ย<อ>จัดเงีเวปีใหม่พูมังนี่นันเปียกทุกเ,เป้า ครับผมขอบคุณในลายเด้อเด้อที่มาเลี้ยงเขาอาพี่โซอไอซื้อนมให้น้องติ๊กใช่เด้อซื้อนุ่มโอเคนุ่มฟองเพิ่นนั่นแหละไว้ซื้อกินที่อจัดคุณในลายขอบใจใลายขอบคุณในลายเอ้ยที่มาเลี้ยงเขาจนอิ่มจนเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันเนาะครับเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อครับพ่อและพี่งบอกให้เด้ออย่ามาเมื่อคนเดียวพี่น้องเอ้ยเพื่อนเมื่อคนเดียว ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับเอ้ยครับบูธเบียร์อ่าก็ชิบวไยหรอกเนาะอ่ารถบอดี้จะตีบแท้อยู่บ้านเขาในเมนแท้แล้วบุคคลมีเลยออย่างไรอยูเพี่แตมีกันเดียวไปไปไป เดี๋ยวเดี <overs atur> ๋ยวเดี๋ยวโอเคมาเลยเอ้มาเลยเงาเลยเงาเลยเงาเลยไปไปเอ้ยไปไปไปพี่น้องเอ้ยเอากระคอตัวเดินทางกลับก่อนจะไหนก็อยู่ดีมีแห้งเบิร์สกูสุคนอันนี้พี่เอ้เป็นซื้อไก่ตัวหนึ่งเมื่อไห้น้องสิงไซกับเมย์กับประตูเพิ่นเนาะอ่าไปเอากระกินข้าวกินน้ำมีล้วก็เมื่อหานอนพักผ่อน ปืนพ้ารองชิงไส้เข้าไปพบแพทย์พบหมอต่อนะพี่น้องเนาะมืัอนี้ก็อยู่ตลาดต้นตาลกินข่าวแรงยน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 เย็นๆแซ่บๆเอื้อยพี่เอื่อยเพิ่นมาเลี้ยงมาจากสุรินทร์พี่น้องไงมาเอาผ้าห่มมาให้แล้วก็เลี้ยงข่าวเลี้ยงน้ำนั่แล้วก็กลับเนาะเอาสำหรับมืัอนี้มาเตียงคนตัวจบคลิปกันอยู่ดีมีเฮงบัดสคูสุกคนสบายดีเด้อพี่น้องเไงไปบ๊ายบาย